ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามทั้ง3ช่องนี้นะครับกดติดตามเสร็จคอมเมนต์ UID เลยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ID เกม ไอเทมโค้ดและอุปกรณ์ gaming gear รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone.in.th ไม่โกงไม่เก็ตแน่นอน ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกมการีน่าไฟกันด้วยเลยนะครับนะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะอยู่กับผมนะครับนะกับรายการ God Gamer Secret เช่นเคยเลยนะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมารับนะครับสำหรับเป็นทางด้านเพชรฟรีแล้วก็สลับนะครับนะแจกไอเทมโค้ดแบบฟรีๆเลยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมถามว่าชุดนี้ผมได้มาจากไหนนะครับนะก็คือผมสุ่มไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือ เซตหนึ่งก็คือหรือว่าไอตรงซ่อน ท่อนหัวหรือท่อนตัวหรือท่อนหน้ากากอะไรประมาณนี้ก็คือกิจกรรมนี้ก็คือมาใหม่ล่าสุดก็คือใช้เพียงแค่300 diamond ก็คือจะได้แค่1ท่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะถามว่าท่อนนี้คืออะไรนะครับนะก็คือมันจะเป็นท่อนหัวท่อนแว่นท่อนเสื้อท่อน กางเกงนะครับแล้วก็ท่อนรองเท้านะครับก็คือกิจกรรมนี้ก็คือผมสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นทางด้าน กิจกรรมนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านกิจกรรมอันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นของแรนะครับเพราะว่ามันเป็นสีทองเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับกิจกรรมที่มาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นกิจกรรมวีรบุรุษนะครับนะก็เป็นกิจกรรมวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับแล้วก็คือเป็นตำนานนะครับเขาใช้เทมนะครับแล้วกับแฟชั่นใหม่ก็กิจกรรมนี้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่5นะครับมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่11มิถุนายนก็เป็นชุดที่พอสมควรเลยนะครับก็คือสวยเลยนะครับนะแล้วก็บวกก็ที่เป็นของแรด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือสวยสุดยอดเลยจากกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็คือยิงคละ50เพชรก็คือกดยิงไปเรื่อยๆก็คือตอนก่อนหน้านี้ก็คือผมกดไปแล้วนะครับนะไม่งั้นผมไม่ได้ชุดหรอกนะครับนะก็คือผมกดไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือมันจะได้หลายอย่างนะครับนะสำหรับเป็นหน้าของพวกนี้นะครับนะก็จะเป็นของต่างๆนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นของประมาณนี้เลยนะครับนะก็มันจะเป็นของพวกเซตนะครับนะก็ มันจะเป็นของพวกเซตนะครับเช่น เป็นด้านหัวเส้นอะไรกล่องสมบัติอะไรประมาณนี้ก็คือมันมีเยอะมากมายเลยนะครับนะแล้วก็เป็นยกเซตก็มีนะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือแบบมันได้แบบของฟรีนะครับผมนะแล้วก็แบบ คือรางวัลเนี่ยมันไม่เชิงฟรีหรอกมันเสียตังค์นะครับนะก็คือของรางวัลเนี่ยก็คือเหมือนมันได้ฟรีนะครับเพราะว่ามันออกง่ายมากนะครับนะก็คือกดเนี่ย6ครั้งเนี่ยคือได้แน่นอนสำหรับ1ท่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับก็คือเป็นกิจกรรมวีรบุรุษนะครับนะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะก็คือหมดเขตวันที่11มิถุนายนนะครับนะย้ำก่อนเลยแล้วก็กิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมสายน่าจะสายฟรีนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบได้รับแทบยกเซิร์ฟแต่ผมไม่ได้รับเพราะว่าแค่โกหนึ่งนะครับคือเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือที่ได้รับเป็นด้านปืน Desert นะครับนะ Desert Eagle นี้ก็คือเป็น skin ปืนนะครับนะ The Golden Egg นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยก็คือของรางวัลเนี่ยก็คือถ้าเราสำเร็จก็คือโก3นะครับถ้าเราเล่นใน 4v4 นะครับสลับเป็นด้าน rank 4v4 ก็คือเราจะได้มาสลับเป็นด้านอะไรอะ กับ skin Desert นะครับนะก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับนะสำหรับ skin นี้ก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับก็เขาจะให้รับนะครับวันที่4ถึงวันที่31วันที่30นี้เลยก็คือเดือนหน้านะครับนะเดือนหน้านี้นะครับก็คือมีระยะเวลาอีกประมาณ2เดือนเอ้ย1เดือนดินะครับ1เดือนกับอีกประมาณ กี่วันนะประมาณ26วันนะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือ1เดือนกับประมาณ26วันนะครับนะสำหรับกิจกรรม CC Rank นะครับนะก็เป็น กิจกรรมสายฟรีนะครับก็คือมาบอกต่อกันง่ายๆเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับนะสำหรับกิจกรรมพิซซ่าท่าลมร้อนก็คือแลกเหรียญแฟชั่นนะครับถามว่าเหรียญแฟชั่นอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับสำหรับเหรียญแฟชั่นนี้ก็คือสามารถได้รับแบบง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดตรงร้านค้านะครับนะก็คือตอนนี้ก็คือใครที่อยากจะเข้าแคร์หรือว่าอะไรเนี่ยก็คืออย่าลืมนะครับที่จะขอมาได้เลยนะครับแล้วก็ สำหรับใครนะครับนะที่อยากได้เพชรนะครับอย่าลืมกดติดตามทั้ง3 channel ด้วยนะครับนะกดติดตามเสร็จแล้วก็สามารถเมน UID ไว้เลยนะครับนะเดี๋ยวก็ผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยสำหรับคนที่เมนแล้วแล้วก็ทำตามบริการที่ผมบอกแล้วนะครับนะสามารถคือทัก Facebook มาได้เลยนะครับนะก็คือผมจะสุ่มลุ้นรับนะครับสำหรับเพชรนะครับไปแบบฟรีๆเลยนะครับนะสำหรับเพชร 1,060 เพชรนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือใครอยากได้ก็คือทำตามกติกากดติดตามทั้ง3ช่องและคอมเมนต์ UID ไว้เลยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมพิซซ่าท้าลมร้อนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ผมบอกไปนะครับนะสุ่มครั้งแรก25 diamond นะครับนะหมุนนะ max ก็คือ210เพชรนะครับนะก็คือ10กล่องเลยนะครับนะก็เป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมแบบกลางๆนะครับนะก็เป็นกิจกรรมที่ถูกนะครับมีเป็นด้าน skin สัตว์เลี้ยงซันไลท์นะครับนะซันไซซิบะนะครับหรือว่าเป็น skin ที่สวยพอสมควรเลยแล้วก็หาโทเค็นได้จากตรงนี้เลยนะครับนะก็คือสลับเบอร์ไอการสุ่มเนี่ยก็คือเป็นหนวดนะครับก็คือผมสุ่มได้แต่แบบ เยอะมากนะครับสำหรับเป็นได้พวกนั้นนะก็คือแบบมันเค็มปิดเลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมสุ่มมันไหนนะครับนะก็ อันนี้นะครับนะสำหรับการสุ่มก็คือสุ่มอันเนี้ยก็คือสุ่มนะครับนะสุ่มจนได้แบบถาวรถาวรหมดแล้วนะครับนะก็คือยกเว้นไอตรงหนวดนะครับ ตรงหนวดบาวันนะครับนะก็จะเป็นหนวดนี้นะครับนะจอมพลซันต้านะครับนะก็จะเป็นหนวดนี้แล้วก็ใส่เซตพวกนี้ก็คือผมสุ่มได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมเนี่ยสุ่มได้ขนาดไหนนะครับ แบบ เซตก็คือยืมมีเยอะมากนะครับตอนนั้นเนี่ยทุกคนอยากได้เป็นด้านเซตอะไรนะบุรุษปริศนาใช่ไหมผมคือผมเห็นเม้นต์อยู่ก็คือนะครับสำหรับคนดูที่ใครอยากได้นะครับสำหรับบุรุษปริศนาสามารถคอมเมนต์UID บอก Facebook ไว้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้ง3ช่องนะครับแล้วก็ add Facebook มาเลยนะครับผมแล้วก็สลับไปในด้านอะไรอะที่ผมบอกตะกี้นะครับไปในด้าน ไหนเอ่ย ตึ๊ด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  มันอยู่ตรงไหนเอ่ยมันอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรนะผมก็ลืมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นด้านไอเซตแพ็กเกจนั่นนะครับโอเคจำได้แล้วนะครับนั่นก็จะเป็นแพ็กเกจนั้นนะครับ อ๋อมันคือมันกดตรงนี้นี่มี50วันนะคุณทุกคนดูซิกับการที่มี50วันนี่ก็จินะครับเท่สุดยอดเลยสำหรับ Angel ก็จินะครับนะแล้วก็มีสำหรับเป็นด้านเซตนะครับนะชุดต้นไม้ซันต้าก็คือเป็นเซตที่แบบโอ้โหใหญ่เกินนะครับนะก็คือสามารถใส่ได้แบบ เท่ๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากใส่นะครับนะก็สามารถใส่ได้นะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็คือไม่มีอะไรมากกันนะครับนะก็จะไปรีวิวกิจกรรมกันต่อเลยนะครับนะก็คือไม่ขัดจังหวะอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับนะ Hot Girls Hot อะไรเนี่ย Hot Girl on the Beach นี้น่าจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีที่สามารถรับเซตได้ยกเซตเลยนะครับก็คือสลับเป็นนั้นห่วงยางสีเขียวนะครับนะก็คือหาได้นะครับตั้งแต่วันที่3จนถึงวันที่13เลยนะครับนะก็อย่าลืมไปล็อกอินและลงเล่นกันนะครับผมแล้วก็สลับห่วงยางนะครับเป็นด้านหัวห่วงยางนะครับนะสีฟ้ากับสีชมพูก็คือหาได้วันที่14จนถึงวันที่15เลยนะครับนะก็สามารถไปล็อกอินกันเล่นได้เลยนะครับนะก็จะมีของรางวัลสลับเป็นด้านคลายร้อนนะครับนะสลับไอเทมนะครับที่วางได้ตาม map แล้วก็สามารถได้รับเป็นโกแล้วก็เพชรฟรีๆได้นะครับแล้วก็สลับเซตนะครับนะ Hot Girl Baby Beach นะครับนะก็จะเป็นเชือกของผู้หญิงแล้วก็เป็นกางเกงนะครับอันนี้ Hot Girl Baby Beach เหมือนกันแล้วก็เป็นนั่นหัวแล้วก็รองเท้าก็คือได้ยกเซตเลยอันนี้ก็จะเป็นน้องหมึกหันษาก็จะเป็นเซตสวยๆเลยนะครับนะก็คือใครอยากได้นะครับนะก็คือลงเล่นกันได้นะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ความขยันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถมาลงเล่นกันได้นะครับแล้วก็สกิจกรรมออกทะเลนะครับนะหมดใจนี่เป็นกิจกรรมอะไรผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้เนี่ยก็คือกิจกรรมน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับนะก็คือกิจกรรมนี้คือหมุนนานมากนะครับนะก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหมุนนานขนาดนี้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้เซตที่ผมใส่นี้ก็คือเป็นกิจกรรมแรกที่ผมบอกไปนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับวีรบุรุษนะครับนะ นัดสุดท้ายเลยนะครับนะก็คือใครอยากได้นะครับนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID บวก Facebook แล้วก็กดติดตามทั้ง3ช่องแล้ว add Facebook มาแค่นี้พอนะครับกติกาไม่ยากนะครับแล้วก็นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับแจกโค้ดเหมือนเดิมเลยนะครับนะก็คือโค้ดนี้นะครับเติมได้1ครั้งนะครับหมดโค้ดเนี่ยก็คือหมดวันที่8นะครับสำหรับไอเทมโค้ดใหม่ๆก็จะมาวันที่9นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมก็จะรีวิวแบบคนแรกๆเลยนะครับนะก็สำหรับ item code นี้ก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับ item code เดี๋ยวผมก็กด redeem code เดี๋ยวผมก็ค่อยไปพรุ่งนี้ละกันนะครับนะก็คือผมลืมเหมือนกันนะครับนะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ item code นะครับนะก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ซ้ายล่างนะครับนะก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นขนาด item code นี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ item code ก็จะเป็น item code นี้เลยนะครับนะก็จะเป็นโค้ดนะครับ C นะครับแป๊บนึงนะ ผมเว้นวรรคให้นะครับนะจะได้แบบเห็นชัดๆนะครับ ตรงกลางเลยนะครับนะก็สำหรับ item code ก็จะเป็น CK5F EJ EJUR แล้วก็ขีดLBTQ นะครับ แล้วก็ขีด 5WTX นะครับสำหรับ item code นี้ก็จะสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟแล้วก็หมดเขตนะครับสำหรับหมดเขตก็คือจะหมดเขตสำหรับวันที่8นะครับ เวลา 23:59 น.ก็คือง่ายๆ ก็คือเที่ยงคืนง่ายๆก็คือข้ามวันใหม่นะครับสำหรับ item code นี้ก็คือสามารถใส่ได้กันเลยนะครับนะก็สำหรับ item code นี้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับนะสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากเข้า clan ก็คือสำหรับเพชรก็คือผม เขาเรียกว่าอะไรผมก็คือขยาย clan ไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเข้านะครับ ขอคนที่เล่นทุกวันนะครับสำหรับเกียรติยศสูงอะไรอย่างนี้ผมก็ขอจะเตะอะไรประมาณนี้ละกันนะครับนะก็คือผมก็จะเตะให้นะครับนะก็คือสำหรับใครที่แบบไม่เล่นอะไรอย่างนี้ผมก็เชิญนะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะคัดคนแบบเล่นทุกวันอะไรประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวผมก็จะคัดอีกทีเพราะว่าตอนนี้มัน 24 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับใครอยากเข้าก็คือสามารถรายละเอียด clan นะครับนะก็คือเข้ากันได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ ID clan 100 นะครับ 909 3660 เลยนะครับ สามารถเข้ามาได้แล้วก็จะอนุมัติทุกคนสำหรับใครที่เข้าก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ช่วยเล่นกันทุกวันนะครับ ใครที่ไม่เล่นก็ตามนั้นนะครับผมนะก็จะสำหรับใครนะครับนะสำหรับคืนนี้ใครใส่ item code ได้อย่าลืมคอมเมนต์ UID บอก Facebook ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับ